นี่เข้าข้างลุงพลแล้วคราวนี้เออพอได้เห็นอันนั้นจริงๆแล้วไม่ใช่แล้ว
กลางเมืองรีสอร์ทนะครับผม
ถ่ายมาถ่ายกลับครับ ถ่ายมาถ่ายกลับครับวิดีโออยู่ตอนนี้ก็
กลางเมืองรีสอร์ทนะครับผม
ติดตามมานี่สี่ห้าเดือนเต็มๆเลยโอ้ จนเอาไปมาจนปวดหัวเหมือนกันไม่รู้ว่า หมอปลามาขนาดหมอปลายังว่าเออ มีมูลค่าเท่าไหร่ก็ยังจะช่วยลุงพล
ครับนะครับ พี่เอ็ม
มันเอารถไปด้วย
เดี๋ยวลุงพลใกล้ๆดอก
พี่ออตกรถแล้วครับวันนี้
ให้ยายให้ยายให้ยายดูจะจ่านะครับ
โอ้ย
อะไร
ให้ผมใหม่นะครับ ให้ผมใหม่นะ โอ้ทันแล้ว
ลุงพลครับเดินทางโชคดีนะครับ
ครับผม
ครับผมโชคดีนะครับ
อุ้ยครับผมขอบคุณมากครับ
จริงๆน่าจะมากับป้าแตนป้าแตนเนี่ยเนาะโอ้ย
เจอกัน ไม่ได้ตั้งใจ เดี๋ยวส่งลงขึ้นรถนะครับผม
แล้วลุงพลก็กำลังจะกลับแล้วครับคนไหนมารถลุงพลขึ้นเลยนะครับ ขึ้นเลย
เปียก ไว้เจอกันใหม่นะครับ
สวัสดีครับผมไปลากันออกเดินทาง ลุงท้องมานะครับ
ก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะพี่เนาะ เอฟ ซี ต้อนรับลุงอย่างดีเลยเนาะ
โอ้ยอบอุ่นจนหนาวผมก็หนาวแล้วเนี่ย
สุดยอดเลยรู้สึก โอเค